ท้องฟ้าก่อนฝนตกค่ะเพื่อนๆจ้า ตอนเช้าเช้าเด้อค่ะเด้อตอนเช้าเช้าอากาศขมุกขมัวและฝนจะตก ตอนนี้ก็ตีห้าจ้ะเพื่อนๆจ้าเป็นเวลาตีห้าค่ะซึ่งยายน้องก็ได้ลุกขึ้นมามาส่องเบิ่งเวลายามมื้อเช้า เพื่อให้เพื่อนๆเราได้เบิ่งได้เห็นนะคะว่าตอนเช้าที่อากาศ ที่บ่โปร่งใสที่มันบ่เปิดฟ้าบ่เปิดนะคะฟ้าบ่ทันเปิดค่ะเป็นอากาศตอนเช้าค่ะฝนก็เริ่มจะตกลิ้นนิดๆนะคะเพื่อนๆจ้าฝนซึ่งเขาก็เริ่มโปรยปรายซึ่งตะวันเย็นก็กำลังส่องค่ะกำลังส่องขึ้นมาให้เพื่อนๆเราได้เห็นแต่ท้องฟ้ามันก็บ่เปิดค่ะ เพราะว่าฝนฝนฝนกำลังกำลังมาค่ะฝนตกลิ้นนะคะยายน้องก็มาส่องให้เพื่อนๆเราเบิ่งว่า อากาศก่อนที่ฝนเพิ่นสิตกลงแรงมันเป็นจั่งใดจ้ะนี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ้าอากาศตอนเช้าของทุ่งไร่ทุ่งนานะคะค่ะซึ่งตะเว็นมันก็กำลังส่องขึ้นมาให้เพื่อนๆเราได้เห็นนะคะนี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ้าบรรยากาศซึ่งยายน้องจะได้เพื่อนๆเราได้มาเห็นมาทำนะคะเพื่อนๆจ้าความสวยงามของธรรมชาติเนาะค่ะ ธรรมชาติอีหลีค่ะ ซึ่งยายน้องได้มาส่องให้เพื่อนๆเราได้เบิ่งว่า ธรรมชาติที่บ่มีผู้ใดปรุงแต่งนะคะ มันเป็นภาพที่สวยงาม ซึ่งยายน้องเห็นแล้วก็อยากแบ่งปันให้เพื่อนๆเราได้รู้ได้เห็นนำนะคะเพื่อนๆจ้าท้องฟ้าสีครามดวงตะเว็นกำลังจะโผล่กำลังจะขึ้นมาให้เราเห็น ซึ่งเราก็ได้เห็นแสงตะเว็นน่ะโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าน่ะคือแสงตะเว็นท้องฟ้าก็ครึ้มค่ะครึ้มเพราะว่าฝนเขาจะเริ่มปล่อยๆนิดๆนะคะนิดๆสายฝนซึ่งเขาก็โปรยปรายลงมานิดๆนะคะค่ะยายน้องส่องให้เพื่อนๆเราได้เบิ่งได้เห็นนะคะ ว่าท้องฟ้านี่ก็คืออากาศตอนเช้าค่ะ เวลาตีห้า ซึ่งยายน้องก็มีโอกาสได้ส่อง พาเพื่อนๆเนาะส่องเบิ่งนะคะเพื่อนๆจ้านี่ ฝนก็กำลังโปรยปราย นิดๆนะคะ ดวงตะเวนก็กำลังสาดแสง ทอแสงกล้าขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆจ้า ค่ะ ท้องฟ้าก้อนเมฆค่ะมืดครึ้มนะคะ ซึ่งเขาก็ยังบ่ทันสว่างนะคะความสว่างก็ยังบ่ทันได้ มีมาเห็นก็เห็นแค่แค่แสง ตะเวนที่เพิ่นสาดส่องขึ้นมาให้เพื่อนๆเราได้ เห็นได้ส่องนำกันนะคะค่ะซึ่งยายน้องก็ต้องการ อยากสิเผยแพร่ตรงนี้ให้เพื่อนๆเราได้เห็นนะคะเพื่อนๆจ๋าคือธรรมชาติที่แท้จริงอีหลีนะคะคือธรรมชาติค่ะ ที่บ่มีผู้ใดปรุงแต่งนะคะเพื่อนๆ ก็คือธรรมชาติที่แท้จริงของ เฮานะคะ นำทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ สวยงาม ซึ่งยายน้องเห็นก็อยากแบ่งปันก็อยากแบ่งปันให้เพื่อนๆเนาะได้รู้ได้ได้เห็นนำนะคะ ความสวยงามตรงนี้นะคะเพื่อนๆจ้า แสงตะเวนก็กำลังส่องสาดส่องขึ้นมา ซึ่งท้องฟ้า ก้อนเมฆหรือขี้ฟ้าที่เราเอิ้นกันนะคะเพื่อนๆ ก้อนขี้ฟ้านะคะเพิ่นก็สวยสวยงามก็สวยงามตามธรรมชาตินะคะ ความสวยงามของธรรมชาติเฮานะคะ น่าเบิ่งน่ามองจริงๆค่ะ ซึ่งยายน้องก็ได้มาส่องให้เพื่อนๆให้ได้เบิ่งได้เห็นนำกันนะคะ อ่าเฮาก็เบิ่งความเป็นธรรมชาตินำกันเถอะค่ะเพื่อนๆจ้า แสงตะเวนซึ่งเพิ่นก็กำลังสาดส่องขึ้นมานะคะ นี่แหละค่ะท้องฟ้า ท้องฟ้าที่ครึ้มก็ครึ้มครึ้มซึ่งมี เม็ดฝนโปรยปรายลงนิดๆนะคะ ซึ่งก็ยังบ่ทันได้เป็นฝนตก ก็ก็ยังบ่ทันเอิ้นว่าเป็นฝนตกนะคะ ค่ะก็ก็โปรยปรายค่ะโปรยปราย ก้อนเมฆนะคะก้อนเมฆตอนเช้าค่ะ ตอนเช้าตั้งแต่เช้ามืดค่ะนี่แหละค่ะ ซึ่งดวงตะเวนเนาะก็ จากตีห้ากว่าๆแล้วค่ะ กำลังสาดส่องขึ้นมาค่ะซึ่งฝนก็กำลัง โปรยปรายมานะคะสิสิไอ้เนาะฝนยังบ่ตกบ่ตกค่ะเดี๋ยวนี้ก็กำลังโปรยปรายมาแล้วค่ะเพื่อนๆจ้า อ้ามา ท่ามกลางสายฝน นิดๆนะคะ สายฝนรินนี่แหละเพิ่นว่าสายฝนรินห้ำย่อย ห้ำย่อยลงมาห้ำย่อยลงมา ค่ะ มาสาดส่อง เบิ่งก้อนเมฆเบิ่งดวงตะวัน หรือดวงตะเวนเฮาค่ะแสงตะเวนค่ะกำลังสาดส่องขึ้นมา ให้เฮาได้เห็นตอนเช้านะคะเพื่อนๆจ้า กันคือโอกาสที่ยายน้องมอบให้แก่เพื่อนๆเฮาค่ะ ของขวัญตอนเช้านะคะเพื่อนๆจ้าก็ยายน้องว่า ถ่ายทำถ่ายทอดให้เพื่อนๆเฮาได้เห็นได้เบิ่งธรรมชาติมันแท้จริงนะคะเพื่อนๆจ้า นี่คือธรรมชาตินะคะ ส่องให้เพื่อนๆนะได้เห็นนะคะเพื่อนๆจ้าก็ได้แบ่งปันความสวยงามตรงนี้ค่ะ ซึ่งยายน้องก็ มีความอยากให้เพื่อนๆเฮาได้รู้ได้เห็นนำกันนะคะความสวยงามเลยค่ะจากเพื่อนๆเฮาได้ซึมซับเอา ธรรมชาติตรงนี้จากท้องไร่ท้องนานำยายน้องนะคะ เพื่อนจ๋าบ่อนอื่นเพิ่นก็น่าเพิ่นก็อาจสิมีให้รู้ให้เห็นแต่ว่าสำหรับที่ทุ่งนายายน้องก็เป็นสภาพจั่งซี้ล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะซึ่งยายน้องก็มีโอกาสได้ส่องให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งก็เชิญค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะ ขอให้เพื่อนๆจงได้ซึมซับกับธรรมชาติตรงนี้กับยายน้องนะคะ ใส่จิตใส่ใจเฮาซึมซับค่ะในธรรมชาติตอนอากาศตอนเช้านี่มันก็ปลอดโปร่งค่ะ ซึ่งก็ซึ่งก็มีฝนโปรยปรายมานิดๆนะคะ เพื่อนจ้าแสงตะเวนค่ะแสงตะเวนกำลัง กำลังสาดส่องขึ้นมาค่ะ ความสวยงามตรงนี้ซึ่งยายน้องเห็นแล้วก็อยากแบ่งปัน ให้เพื่อนๆได้รู้ได้เห็นกันได้เบิ่งนำกันนะคะได้ชมความงามของธรรมชาติส่วนนี้ค่ะ เพื่อนๆจ๋านี่คือธรรมชาติที่แท้จริงอีหลีนะคะสิ ค่ะยายน้องได้มาสอดส่องมาส่องมาส่องมาแยงมา จากเพื่อนๆเฮาเห็น เห็นนำค่ะเห็นนำธรรมชาติยามมื้อเช้า ซึ่งก็โอกาสที่ จะได้มาถ่ายทำแบบนี้ก็ ก็ยายน้องก็บ่ค่อย ได้มาถ่ายมาทำโอกาสแบบนี้ให้เพื่อนๆได้เห็นกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆจ๋าก็ ยายน้องก็ขอเวลาตรงนี้ถ่ายทำให้เพื่อนๆได้เห็นนิดๆน้อยๆค่ะ นี่คือความสวยงามแห่งธรรมชาติค่ะยายน้องก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆจ๋า จบคลิปลงกับธรรมชาติอันสวยงามแสงตะเวนกำลัง สาดส่องตรงนี้ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะซึ่งตะเวนก็ยังบ่ทันได้โผล่ได้เนี่ยค่ะมีตั้งแต่แสง แสงเขาโผล่ขึ้นมาให้เราเห็น ค่ะท่ามกลางก้อนเมฆ ก้อนขี้ฟ้า ก้อนขี้ฟ้านะคะสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆจ้าค่ะยายน้องก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้าที่เข้ามาเบิ่งมาแย่งน้ำเด็กน้ำยายน้องนะคะสวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ